สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับโครงการออนไลน์ไทยสำแดง จัดโดยศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ผมนายชนุดิตเกตชรา นักวิชาการละครและดนตรี กองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร เป็นผู้รับผิดชอบและดำเนินรายการในวันนี้ครับ บริบทของดนตรีไทยนะครับ ซึ่งเราได้รวบรวมจากเอกสารทางวิชาการตำราทางวิชาการนะครับ แหล่งข้อมูลต่างๆ และที่สำคัญก็คือบทสัมภาษณ์จากบุคคลสำคัญ จากคุณครูจากวิทยากร ผู้รอบรู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการที่จะมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของดนตรีในแง่มุมของดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีการสร้างเครื่องดนตรี วิธีการขับร้องนะครับ อะไรก็ดีนะฮะ เราพยายามรวบรวมเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด และในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่โบราณอาจารย์ได้รังสรรค์ นะครับ ไว้อย่างเป็นแบบแผนแบบเป็นจารีตที่ดำเนินรอยตามกันมา หลายชั่วอายุคน นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเรา ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงนะครับ จากท่านวิทยากรในวันนี้ขอกราบสวัสดีท่านหม่อมหลวงพงษ์สวัสดิ์สุขสวัสดิ์ครับ วันนี้
ครับ
คุณครูจะ มา ให้ความรู้แล้วก็ มาพูดถึง ขั้นตอนพิธีการแล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือเพลงหน้าพาทย์สำหรับการไหว้ครู นะครับ ต้องขอเรียนถามคุณครูก่อนว่า สายที่คุณครูรับมอบพิธีการไหว้ครูมาเนี่ยครับ ต้นสายได้รับสืบทอดกันมาอย่างไรครับ
เอ่อ ตัว ผมเองได้รับ มอบกรรมสิทธิ์ในการประกอบพิธีไหว้ครูจากบิดาก็คือหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ ใน ในวาระที่ คุณพ่อ ครบ ครบรอบหกสิบปี
ครับ
ก็ได้ มอบให้ไว้ แล้วก็มี มีการ ต่อเพลงหน้าพาทย์ ไว้เบื้องต้น
ครับ
จากคุณพ่อก่อน
ครับ
เพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบ ในพิธีไหว้ครู ก็มี พรำ พรำเข้า
ครับ
เสมอเถน
ครับ
พรำออก
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นหน้าพาทย์ หลักๆที่ ใช้ประกอบในพิธีไหว้ครูส่วนเบ็ดเตล็ดก็จะเป็น
ครับ
เพลงโปรยข้าวตอก
ครับ
ราวรำ
ครับ
ก็มีมีมีแค่นั้นส่วน ที่มา หม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์ ได้รับ มอบจากคุณหลวงวิลาสวงงาม
ครับ
สมัยเมื่อก่อน บ้าน ที่ ประกอบพิธีไหว้ครูเป็นจะเป็นพวกลิเก ซึ่งอยู่จาก ห่างจากบ้าน ของพ่อเนี่ยประมาณ ไม่เกินสองร้อยเมตร
ครับ
ในวันก่อน พิธีไหว้ครูคุณหลวงวิลาสก็จะมา มาจากกรุงเทพ มาผู้ติดตามก็คือครูทองเริ่มมงคลนัท
อ๋อครับ
ก็จะมาพักที่บ้าน
เรียกว่าวันศุกร์ดิบก็จะต้องมาพักที่บ้าน
ใช่ ใช่ใช่
พ่อครูหม่อมจรูญก่อนนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าสมัยสมัยโบราณเนี่ย รถไฟจะมีแค่เช้ากับเย็น
ครับ
ที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ครับ
มีการเดินทางได้สองสองอย่างก็คือ รถไฟกับเรือ
ครับ
สองอย่างนั่นเอง
ครับ
อ่า ก็ได้มีการ พูดคุยกับหลวงวิลาสวงงาม
ครับ
ก็ท่านก็เอาศีรษะครู ศีรษะอื่นๆมาให้พ่อซ่อม
ตรงตรงจุดนี้ครับ ต้องขออนุญาตขยายความก่อนว่า คุณครูนะครับพ่อครูหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์สุขสวัสดิ์เนี่ย ท่านมีฝีมือทางด้านการ ทำหัวโขนนะครับ เป็นที่ยอมรับ ตอนนี้พอพ่อครูหลวงวิราชมาเนี่ยนะครับ ก็นำศีรษะครู
ใช่มาให้ซ่อม
มาให้ ให้พ่อครูหม่อมจรูญได้ซ่อมครับ
ก็ ซ่อมอยู่หลายหลายศีรษะเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คำจากคำบอกเล่าจากของพ่อ
ครับ
ก็ไม่ไม่ได้ หลวงวิลาสก็ถามว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พ่อก็ ไม่ไม่ไม่รับค่าใช้จ่าย
ครับ
ครูต้องเริ่ม ก็แนะ บอกว่าให้ขอรับมอบกรรมสิทธิ์ในการประกอบพิธีไหว้ครูจากคุณหลวงวิลาส
ครับ
พอคุณหลวงวิลาสถามว่าเอ๊ะแล้ว หม่อมจะเอาอะไร พ่อก็เลยบอกว่าขอรับมอบการประกอบพิธีไหว้ครูอ่ะได้เลย ก็ไปรับมอบกันที่พิธีไหว้ครูบ้านลิเก ที่ข้างบ้านในในพิธีไหว้ครู
โอ้
แล้วก็คุณหลวงวิลาสสั่งไว้ว่าอ้าว ไปต่อตามจาก เริ่มนะ เพราะว่าสมัยนั้นคุณหลวงวิราชก็ ไม่ไม่ได้ยืนรำแล้วแต่ก็นั่งรำท่านก็มาเลิกชราภาพแล้ว
ครับ ที่คุณครูหลวงวิลาศสั่งว่าไปต่อรำกับเริ่มก็คือคุณครูทองเริ่มมงคลนัทนะครับ
ทองเลิก คือ ใคร บุคคลภายนอกก็จะทราบว่า ครูทองเลิกมงคลนัท แสดงเป็นตัวยักษ์
ครับ
แต่ว่าครูสมัยโบราณเนี่ยจะสามารถแสดงได้ทุกตัวละคร
ครับ
พระนางยักษ์ลิงได้หมด
ครับ
ก็เป็นคนต่อ ให้ท่ารำในประกอบการประกอบพิธีไหว้ครูให้พ่อไว้
ครับ
จนกระทั่ง สมัยที่พ่อยัง ไปเริ่มเริ่มเรียน หัดโขน เนื่องจากการอยากจะทำหัวโขน สมัยก่อนจะไม่มีโรงเรียนที่เปิด
อ๋อ
มาสอน
ก่อนมาเป็นช่างหัวโขนนี่คือพ่อหม่อมจรูญเนี่ยไปหัด
ก็ไปหัดโขน
หัดเรียนโขนมาก่อนนะครับ
หัดเรียนโขนสมัยนั้นครูปุ่นเวชาคม ซึ่งเป็นหลานของเจ้าคุณสุนทรเทพระบำ ได้มา
ครับ
มาตั้งบ้านอยู่ที่อยุธยา
ครับ
พ่อก็เดินผ่านทุกวันเห็นเขาหัด โขนกัน ก็ ขอไปฝากตัวเป็นศิษย์
ครับ
ที่จริงนะอยากทำหัวโขน
ไม่ได้อยากเป็นโขน
ไม่ได้อยากเป็นโขนแต่คุณหลวงวิราชถ้า ครูปุ่นเวชาคม ก็บอกไม่ไม่ได้ต้องมาหัดโขน ก็ไปหัดเป็นตัวพระ
ครับ ครับ
ประมาณอายุ ไม่เกิน สิบห้าประมาณนั้น
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะได้ซ่อม แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลง หัวโขนบางบางตัวสำหรับไปแสดง ในตอนนั้นๆ
ครับ
ก็ได้ โดยปฏิบัติจริงก็คือซ่อม ของเก่า
อืม
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะเพราะว่าแต่ละตอนก็หัวโขนที่ใช้ในการแสดงมันก็จะเปลี่ยนไปบ้าง
ครับ
นะ
แตกต่างกันไป
อ่า ก็เลย ได้ครูก็คือศีรษะหัวโขนเก่านั่นเอง
ครับ
เป็นครู แล้วก็ได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมจากครูโบราณโบราณ หลายท่าน
ครับ
ในด้านช่างต่างๆนะมีทั้งแทงหยวกทั้ง การเขียน ลายไทย
ครับ
เท่าที่จำได้ ครูสอนทำหยวกเป็นพระ
อืม
ครูเกี่ยวกับลายไทยกับครูแม้นฟักฉ่ำซึ่งเป็นผู้ที่เขียนลาย
ครับ
เรื่องรามเกียรติ์ใน ฝาผนังวัดพระแก้วด้วย
ครับ
ครูแม้นฟักฉ่ำอย่างนี้จำได้
มีมีผลงานของครูไม้ฟักฉ่ำอยู่ที่วัดพระแก้วด้วย
อ่า
ครับ
แล้วก็ สมัยที่พอมาเริ่มทำหัวโขนก็เข้าไป พูดคุยกับครูชิดแก้วดวงใหญ่
ครับ
ก็ ยกครูชิดดวงใหญ่แก้วดวงใหญ่เป็นครูท่านหนึ่ง โดยโดยการที่ไม่ได้สอน
ครับ
เป็นการพูดคุยสอบถาม ก็ถือว่าท่านเป็นครูได้น้ำลายก็อายปาก
ครูและครูนำ
อ่า
ครับ
ก็แล้วก็มานำความรู้ต่างสาขาช่างต่างๆเนี่ย มารวมรวมกัน สมัยโบราณจริงพ่อจะทำหลายอย่างทำ ป้ายป้ายชื่อร้านต่างๆ
ครับ
สถานที่ราชการ แล้วก็ ทำเครื่องดนตรีไทย แต่สมัยนั้นก็ต้องไป ต่อหาไอ้พวก วัสดุโอ้โห ยุ่งยากวุ่นวายเพราะใช้ไม้
ครับ ต้องคัดเลือก
ไม้อ่าใช
ต้องคัด
่
ครับ ต้องคัดไม้
ใช่ใช้ไม้เยอะ อ่าพอมาประมาณปี สองพันห้าร้อย สมัยนั้นเป็นองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็ มาสั่งหัวโขนเล็กๆเป็นที่ระลึก
ครับ
ก็เลยเออเห็นช่องทางว่าเป็นงานเบา ก็เลยเลิกพวกงานหนักๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทำป้ายทำเครื่องดนตรีไทย
อ๋อ
ก็เลยมายึดอาชีพหัวโขนเป็นหลัก
ครับ
นะ แต่ก็ ยังมีการแสดงโขนอยู่ประจำเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะ
ก็จะมี จะมีการแสดงโขนโดย พ่อจะมี เครื่องแต่งตัว อุปกรณ์ฉากเชิงมีครบ เวลามีงานก็ไปหาผู้แสดงจาก ในกรุงเทพ
ครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์ มาร่วม
ครับ
เป็นผู้แสดง โดยครูทองเลิศมงคลนัทเป็น
ครับ
ผู้ประสานงาน
ครับ
บางครั้งก็ร่วมแสดงบ้าง
ครับ
จนกระทั่งมีมันมีชื่อเสียงในทางด้าน การทำหัวโขน ก่อน อพอสมัย มีการอบรม ครูสอนนาฏศิลป์
ครับ
ก็เรียกสมัยนั้นเป็นวิทยาลัยครู เขาเรียกอบรมอสร
ครับ
คืออบรมครูสอนนาฏศิลป์นั่นเองนะครับ ก็มีการ ไหว้ครูพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์
ครับ
พ่อก็ไปประกอบพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์ให้แทบจะ ทั่วประเทศของวิทยาลัยครูทั้งหลายนะ
อ่า ครับ ก็เป็นที่รู้จักในวงการศึกษาขึ้นมาอีกนะครับ ว่า พ่อครูหม่อมหลวง หม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์เป็นครูผู้ประกอบพิธีทางด้านนาฏศิลป์ได้อีกนะครับ
ใช่ แล้วก็ ใน การประกอบพิธีไหว้ครูเนี่ยก็ ก็มี ผู้ที่ อยู่ทั้งในวงการใน กรุงเทพก็ทราบ ว่าพ่อ สามารถประกอบพิธีไหว้ครูได้
ครับ
พอมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ครูอาคมสายอาคมเสียชีวิต
ครับ
ก็ได้มาเชิญคุณพ่อ ไปประกอบพิธีไหว้ครูของวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศ
ครับ
ทราบจาก ครูทองเลิศมงคลนัทสมัยนั้นยังยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ว่าพ่อได้รับจากคุณหลวงวิลาศวงงามซึ่งเป็นเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่
ครับ
นอกนั้นไม่มีใครที่รับมอบจากครูอาคมไสยคม
ครับ
ก็เลยประกอบพิธีไหว้ครูอยู่สองปี
ครับ
มี ครูอาจารย์เสรีหวังในธรรมเคย มาถามพ่อว่า จะทำพิธีมอบให้ผู้อื่นได้ไหม พ่อบอกว่า เขาไม่ใช่ลูกศิษย์ผม จะมาไหว้ส่งเหมือนกับ ส่งต่อในการมอบกรรมสิทธิ์ในการประกอบพิธีไหว้ครูก็คงคงไม่ได้เขาก็เลยขอพระราชทาน จากในหลวงให้เป็นประธาน
ครับ อ๋อ
มอบ ประกอบผู้ประกอบพิธีไหว้ครูแล้วก็ต่อท่าลำของพระ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ฮะ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยพ่อหม่อมจรูญ แล้วก็ พ่อหม่อมก็อยู่ในพิธีด้วย
เขาเชิญเชิญเข้าไปร่วม เป็นสักขีพยานใน พระราชพิธีนั้นด้วย
ครับ ตอนนี้ พอทราบถึงที่มาที่ไปแล้วนะครับตอนนี้ความความสำคัญเนี่ย ที่อยู่ใน ที่อยู่ในตำรานะครับตอนนี้เราก็ต้องต้องมาว่าคือแต่แต่ละส่วนแต่ละสำนักเนี่ยนะครับก็จะมีการร้อยเรียงบทเพลงที่ต่างกัน ตอนนี้ในตำราที่พ่อหม่อมจรูญท่านได้รับมอบมาเนี่ยครับ จะขึ้นต้นด้วยเพลงอะไรแล้วก็มีลำดับเพลงอย่างไรมีการจัดเรียงการอัญเชิญเทพเจ้าอย่างไรครับ
คือลำดับในการเชิญเนี่ย ก็ เรียงจะเรียงลำดับตามลักษณะที่ตั้งศีรษะ
ครับ
ก็คือจากสูงสุดไล่ลงมา
อ่าครับ
อย่างไปสวนตั้งอยู่สูงสุดก็อัญเชิญท่านก่อน ไปสวนพระนารายณ์พระพรหม
ครับ
พระคเนศพระพิษณุกรรม แล้วก็ไล่ลงมา เป็นพระอินทร์พระปัญจศรีขร
ครับ
แล้วลงถึงจะลงมาถึงพระปรโคทัพ
ครับ
พระครูศรีก่อนแล้วมาพระปรโคทัพและ สุดท้ายคือพระพิราบ
ครับ
ก็เรียงเรียงตามลำดับความสำคัญจากการจัดตั้งศีรษะครูด้วย
ครับ
ทีนี้ ที่มาของเพลงที่มันแตกต่าง จาก ของพวกใน กรมศิลปากร
ครับ
แต่โบราณเลยนะ เนื่องจาก ใน สมัยนั้นน่ะ ปี่พาทย์ที่ใช้ประกอบในการแสดงโขนพ่อก็ใช้วง สังเวียนเกิดในสังเวียนเกิดผล อยู่บ้านใหม่หางกระเบน
อ่าครับ
ใช้เป็นประจำ เมื่อก่อน วงในสังเวียนไม่สามารถที่จะจะบรรเลง ในการประกอบพิธีไหว้ครูได้ครบ
ครับ
พ่อเอาว่าเอ้า งั้นก็ไปไปต่อมาเดี๋ยวที่บ้านจะไหว้ครู
อ่าครับ
ที่ สมัยสมัยนั้น วง บ้านใหม่หางกระเบนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของบ้านจังวังทั่วภาตยโกศล
อ่าทางบ้านเครื่อง
เขาเรียกว่าทางฝั่งธน
ทางฝั่งธนครับ
ก็ไปให้ไปสืบหาว่าใครที่สามารถที่จะมาต่อ เพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงนี้ได้ ก็ไปติดต่อที่ ไปที่บ้านจวังทั่วภาตยโกศลที่วัดกัลยา
ครับ
ก็ ไปสอบถามแล้วก็มีเหลืออยู่คนเดียว ก็คือ ครูเอื้อน กรเกษม เอื้อนกรเกษมเนี่ย พอ สืบประวัติไป ตอนสมัยนั้นแก ทำงานเป็น คนงาน ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
เป็นนักการพันโรงอะไร
ครับ
และมาทราบประวัติทีหลังว่า เป็นลูกศิษย์ของ ครูเล็ก ครูเล็กซึ่งเป็นลูกศิษย์ของปู่ทองดี อีกชั้นหนึ่ง
นี่อันนี้เรามาถึงขั้นตอนที่จะถ่ายทอดเพลงหน้าพาทย์
อ่าประวัติ
เพื่อที่จะประกอบพิธีไหว้ครูแล้วนะครับ ต้องให้คุณพ่อยุติไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้ท่านได้ติดตามเทปหน้า นะครับไว้ให้ท่านได้ติดตามในเทปหน้าว่า พอถึงเนื้อเพลงแล้วเนี่ยลำดับของเพลงเนี่ยมีอะไรบ้างทำไมพ่อหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์เนี่ย ถึงให้ ไปต่อมาให้ครบถ้วน มีบทเพลงอะไรเยอะแค่ไหนลำดับเพลงเป็นยังไง เดี๋ยวในเทปหน้าเราได้มาชมกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับพ่อ หม่อมหลวง พงษ์สวัสดิ์สุขสวัสดิ์นะครับเป็นอย่างสูงที่กรุณาเป็นวิทยากรของเราในวันนี้นะครับอันนี้เป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่ ทางกรุงเทพมหานครมอบไว้ให้กับคุณพ่อครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
วันนี้นะครับ ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์รอยจารีตของครูตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับที่มีความผูกพันมีการ เชื่อมโยงสายใยต่อกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่ความเป็นศิลปินของท่าน นะครับก็ยังมีให้กันเสมอ นะครับในเทปหน้าท่านอย่าพลาดนะครับเกี่ยวกับบทเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบพิธีไหว้ครูสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะครับกราบขอบพระคุณท่านสมบูรณ์หอมนานผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ท่านวรรณกรสุเวชผู้อำนวยการกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครและให้คำปรึกษาโดยท่านวิโรจน์ศรีสุนันท์รัตน์ หัวหน้าศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครสำหรับในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับกราบขอบพระคุณลากันไปก่อนสวัสดีครับ